ช่องปัตเลียนตัดผมมาแล้วครับผมนะครับเตียงสะผมอ่างสะผมนะครับสามารถเลือกสีเบาะได้ทุกสีเลยนะเลือกสีเบาะได้ทุกสีตามใจชอบไม่ว่าจะเป็นสีชมพูสีน้ําเงินขาวดําอะไรก็แล้วแต่สามารถเลือกสีเบาะได้ทุกสีตามใจชอบนะครับอันนี้ก็เป็นสีชมพูนะครับยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับผมนะครับอุปกรณ์ตัดผมทุกชนิดเลยนะครับก็ สอบถามอะไรก็จะมี ID l ดี e ลขึ้นให้ดูนะครับแล้วก็สอบถามมนเข้ามาทางไลน์นะครับเลือกสีเบาะได้ทุกสีนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับนี่ลูกค้าก็สั่งแบบนี้ได้เลยนี่นะครับ ID ดีลขึ้นอยู่ตรงนี้เลยหรือจะสแกนคิวอา e คมีอุปกรณ์ตัดผมทุกชนิดเลยนะครับจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านรอรับได้เลยครับผมถ้างั้นดูอุปกรณ์ตัดผมไปเรื่อยจบคลิปนะครับกดติดตามสีแดงๆไว้เลย